แอบถ่ายสาวนะสวยนะเนี่ยแอบถ่ายแค่หน่อยสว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 ยโอ้ ชิดซ้ายก็แล้วกันเนี่ยดำน้ำดูชม ปลากันตูนใต้น้ำนะครับ ตอนนี้เรา จะนั่งเรือเพื่อจะไปดำน้ำวันนี้เราจะไปใน ดำน้ำ แล้วก็ล่องเรือ กันที่เกาะปอดะ ทะเลแหวก เกาะไก่ เรามาดูกันนะว่าวันนี้ความสนุกสนานจะเป็นยังไงมั่งจะไปแบบนี้แหละไปแบบ ความอลังการ
แนะนำว่าไปถ่ายตรงนี้จะสวย
เราจะลงเรือกันแล้ว ตอนนี้เรา นั่งเรือสปีดโบ๊ทมาตะกี้นะครับ โอ้ เวียนหัวมากๆเลย แต่ก็มาถึง จุดแรก ตรงนี้ก็คือ unseen ของเมืองไทยอีกที่หนึ่งก็คือ ทะเลแหวกนะครับ อันนี้ผู้คนเยอะแยะมากมายเลย นะครับ เป็นการท่องเที่ยวที่ มีสีสัน เป็นไฮไลท์ ของจังหวัดกระบี่อีกที่หนึ่งนะครับ แต่ละคนสนุกสนานคึกคืนนะครับ ถือว่าเป็น คือหน้าร้อนมันจะมีที่ไหน ที่เที่ยวที่สนุกที่สุดก็ มากไปกว่าทะเลล่ะจริงๆเป็นคนชอบทะเลนะครับ เป็นคนหลงไหลในทะเลมากแต่ ผมเป็นคนภาคเหนือเนาะอยู่จังหวัดเชียงใหม่ นานๆจะได้มาทะเลทีหนึ่ง ชอบทะเลแต่ไม่ค่อยได้ลงเล่นน้ำนะกลัวฉลาม <laughs> โอเคนี่แหละครับเรามาดูทะเลแหวกกัน ที่เขาว่า แต่ตอนเรามาตรงนี้น้ำมันขึ้นเนาะน้ำมัน รู้สึกว่าน้ำมันขึ้นไปแล้ว เราจะเห็นสันทรายได้นิดเดียว ที่ผมเดินไปเนี่ยนะครับ ถ้ามันน้ำมันลงมันจะไปถึงไหน
จริงๆ ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่ น้ำทะเลเพิ่งพัดขึ้นมา จริงๆ สันทรายเนี่ยจะมี2จุด จุดแรกจะเป็นด้านฝั่งนี้ นี่เลย ตัวนี้จะเป็นหนึ่งจุดแรกที่เป็นสันทรายที่จะเชื่อมระหว่างสองพับน้ำลดอย่างนั้นนะคะเรือจะไม่สามารถเข้าได้เลย
นี่ครับ คุณติ๊ก ไกด์กิตติมศักดิ์ของเรากำลังอธิบาย
เพราะว่า ข้างใต้ที่เป็นที่เราจอดเรือค่ะมันเป็นก้อนหินทั้งหมดเลย
ที่มาที่ไป
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำลดเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนหินและเรือจะไม่สามารถ
ไปเกาะไก่ ไปกันเลย เขาเรียกว่าเกาะไก่ คุณผู้ชมเห็นไหมเห็นที่หัวมัน หัวเกาะไหมเหมือนไก่จริงๆเนาะ ไม่แปลกที่เขาเรียกว่าเกาะไก่ เพราะว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะพีพีนี่นะครับคุณติ๊กครับไอเกาะไก่นี่เราเล่นลงเล่นน้ำไม่ได้ใช่ไหม
เกาะไก่ลงเล่นได้ค่ะ แต่ว่าจะเป็นฝั่งขวามือด้านนู้นค่ะ
ลงเล่นได้
ต้องอยู่ในทุ่นสีเหลือง
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะปาดะ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมการดำน้ำกันนะครับตอนนี้แต่ละคน เตรียมอุปกรณ์เพื่อเซฟตัวเองนะครับนี่เลยทุกคนสนุกสนานกับการดำน้ำดูชม ปลากันตูนใต้น้ำนะครับ ถือว่าอากาศแจ่มใสดีมากนะครับ น้ำทะเลฝั่งอันดามันเนี่ย สีเขาจะสวยมากเลย คุณผู้ชมผมแอบถ่ายสาวนะสวยนะเนี่ยแอบถ่ายแค่หน่อยสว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 ยโอ้ย พระเจ้าจอ ทางใต้เนี่ย สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือเนี่ยครับ เขาที่เขาผุดอยู่กลางทะเลแบบนี้มันดูมันสวยอ่ะ มันไม่เหมือนทางเหนือนะครับที่เขาภูเขาเป็นแบบ ยาวเป็นพืชเป็นเทือกแบบนั้นนะครับนะแต่แบบนี้เขาจะอยู่เป็นโดดๆแบบนี้ผมว่าสวยดีครับ ตะกี้เราดำน้ำอยู่ตรง ไอ้กลางทะเลนะครับ แล้วก็เราก็ขึ้นฝั่งมาที่เกาะ โปดะนี่ครับ คือก็เป็นบริเวณที่เดียวกันนะครับ แต่ตะกี้เราตอนเราดำน้ำเรายังไม่ได้ขึ้นเกาะเนาะตอนนี้เราขึ้นมาบนเกาะละโปดะ แล้ว สัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ถ้าเราขึ้นมาบนเกาะนี้แล้ว เราก็ต้องถ่ายรูปนะครับ นั่นก็คือ เขาที่อยู่ข้างหน้านี้เขาเรียกว่าเขาตังหมี เขาตังหมีที่เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเกาะโปดะนะครับ ถ้าขึ้นมาแล้วก็ต้องถ่ายรูป เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าได้ขึ้นมาถึงเกาะนี้แล้ว จริงๆตะกี้ครับที่เราดำน้ำก็อยู่เนี่ย อยู่เลยจาก เรือสปีดโบ๊ทตรงนี้ไปนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ขึ้นมาบนเกาะ ก็ดู วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวคลึกครื้นกระจัดกระจายกันไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆ ของจังหวัดกระบี่ สิ่งหนึ่งที่เราเห็น แปลกตาไปวันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มีนะครับเนาะ ที่เห็นจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย ทั้งหลากหลายต่างจังหวัดหลายพื้นที่เนาะ ก็ด้วยคงเป็นเพราะสถานการณ์โควิดนะครับเนาะ คือเรายังไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับนะหลังจากเหน็ดเหนื่อยสนุกสนานจากการ ดำน้ำดูปะการังดูปลาใต้น้ำแล้วนะครับ เขาก็พานักท่องเที่ยวขึ้นมาบนเกาะเนี่ยครับเพื่อมาพักผ่อนทานข้าว แจกข้าวกล่อง แจกผลไม้ เราเรือนั่งเรือลำไหนมาเราก็รับจาก คณะกรุ๊ปของเรือลำนั้นนะครับเนี่ยครับบนเกาะเขาจะมีร้านค้า นักท่องเที่ยวก็กระจัดกระจายพักผ่อนกัน หามุมที่เหมาะสม ของแต่ละคนนะครับ
เดี๋ยวเราอาจจะต้องเดินไกลนิดนึงนะคะ ประมาณ 200 เมตร เพราะว่าเดี๋ยวเรือเนี่ยจะต้องจอดฝั่งที่เป็นไร่เลตะวันออกก่อนแล้วเราก็เดินไปฝั่งไร่เล
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นบนเกาะ ถ้ำพระนางหรือหาดไร่เลนะครับ เขาบอกว่านี่คือสุดยอดของจังหวัดกระบี่อีกที่หนึ่ง เนี่ยครับนักท่องเที่ยวที่ นั่งเรือมาเพื่อจะขึ้นหาดไร่เล นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผาที่เขานิยมนักท่องเที่ยวนักปีนเขานิยมมาปีนกันนะครับเราจะเข้าไปกันที่ถ้ำพระนางนะครับ เนี่ยครับที่เขาเรียกว่าถ้ำพระนางใช่ไหมครับ ลักษณะก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นโพรงหินโพรงถ้ำเข้าไปตามข้างทางอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีหินยื่นออกมา จากจุดที่เราขึ้นเรือ ลงเรือขึ้นเกาะ ไร่เลเมื่อกี้นะครับ หาดไร่เลแล้วเราเดิน ชม ถ้ำพระนางจนมาทะลุออกอีกฝั่งเนี่ยครับ เนี่ยครับตรงนี้อีกเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามกับที่เราลงเรือตะกี้นะครับโอ้ฝั่งนี้ก็สวยมากเลยครับคุณผู้ชม สวยมากๆครับ ไม่รู้จะบรรยายเป็นไอ ภาษาอะไรดีเอาภาษาไทยนี่แล้วเนาะง่ายๆดี <laughs> นี่แหละครับ เราเดินจาก ทะลุจากถ้ำพระนาง ถ้ำพระนางก็ลักษณะทีแรกผมก็คิดว่าเป็นโพรงถ้ำเข้าไปข้างในแต่ไม่ใช่นะครับ เป็นเหมือนลักษณะโพรง หินที่ ยุบเข้าไปตาม เรียกอะไรข้างทางเนาะแล้วเราก็ทะลุมาอีกฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็สวยมากเลยครับคุณผู้ชม เรากำลังจะปีนเขา หรือจะปีนอะไรไม่รู้ สวยงามสุดยอดครับ หาดไร่เล จังหวัดกระบี่นะครับ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นสถานที่พัก ตอนนี้ก็ยังแพงอยู่ครับเป็นสถานที่ที่พักที่แพงที่สุด ของบรรดาที่พักบนเกาะ จังหวัดกระบี่นะครับ ถึงเวลาที่เราต้องโบกมือลากระบี่กัน แล้วมีโอกาสเราจะกลับมา เยือนอีกครั้ง กระบี่อยู่ที่ใจวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย พอดีไปเหยียบบนก้อนหินมาครับ เจ้าหน้าที่บนเกาะ ช่วยปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐาน ขอบคุณมากเลยครับ
กระบี่นะคะ เราก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ทั้งที่เป็นทางทะเลนะคะ ทางบกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นที่เด่นที่สุดเลยก็เป็นโปรแกรมพีพีของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมเกาะห้อง สี่เกาะทะเลแหวกนะคะ ซึ่งจะมีโปรแกรมที่เป็น Unseen in กระบี่เยอะแยะเลย ถ้าทุกท่านนะคะสนใจหรือว่าอยากจะมาหาประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวเพิ่มเนี่ย มากับเราได้เลยนะคะ เกาะพีพีทัวร์กระบี่นะคะ
ครับ